ไฟล์ไม่ได้ ไปที่คลิปล่าสุดของปูโอเคไหมคะอ่ะเมื่อกี้คุณออยจะถามอะไรถามได้นะคะแบตยังเหลืออยู่นะคะแบตยังเหลืออยู่ใครสงสัยอะไรตรงไหนก็ถามได้นะคะถามได้เลย เอ่อมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมล่ะไม่น่าจะมีมีใครจะถามอีกไหมเอ่ยถามได้นะคะแบตยังเหลือ พี่แหววจะถามอะไรอีกไหมคะพี่แหววบอกว่าอยากได้แว่นก็เดี๋ยวเรา ไปคุยกันใน ไลน์ โอ เอ อย่างที่บอกว่าในนี้เราไม่สามารถใส่ลิงก์ให้กับให้กับในในช่องแชทได้เลยนอกจากคนที่เขาไปเซตค่าให้มันเป็นลิงก์ได้ซึ่งเดี๋ยวเราไปเรียนเพิ่มเติมกันในคอร์สนะคะเพราะมันต้องเป็นหลายขั้นตอนแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าเราอยากจะทำไปในทิศทางไหนอ่ะคุณออยบอกว่าถามครับโอเคได้เลยค่ะได้เลย อ่ารอรอคำถามระหว่างนี้นักเรียนคนไหนที่ง่วงนอนแล้วนะคะเก็บหนังสือใส่กระเป๋านะคะสะพายให้เรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านได้ครูคะคลิปแก้วรายงานปัญหาไปแล้วดูตรงไหนคะเอ่อหมายความว่า รายงานปัญหาไปแล้วดูตรงไหนว่าเขาจะแก้ให้แบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเขาจะแก้ให้เราตรงที่ เขาเรียกอะไรนะข้อความของ TikTok อะค่ะแต่ถ้าเกิดว่ารายงานไปอะอาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ เพราะว่าคนมาเล่น TikTok เยอะมากๆสี่วันแล้วครับดูคลิปไม่ได้แต้มเพราะไม่มีปุ่มดูครับอ๋อโอเค อ่า อันนี้ปูก็เจอนะคะขอบคุณค่ะครูปูคุณรินได้ค่ะถ้าคุณรินจะเอาขาตั้งกล้องก็คุณรินก็ทักไปที่ ไลน์ โอ เอ แล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อจะได้เอารูปให้ให้ดู นะคะจริงๆก็ไม่ต้องดูรูปแล้วเพราะคุณรินมาดูรีวิวแล้วเรียบร้อยเอ่อ ใครที่ดูวิดีโอแล้วปุ่มหายนะคะรอเท่านั้นขอบคุณมากๆค่ะข้อมูลดีๆคืนนี้เยี่ยมมากๆใช่ไหมคะขอบคุณค่ะอันนี้เป็นการพูดชมตัวเองเพื่อที่ต่อไปเราก็จะได้เอาข้อมูลดีๆมาฝากทุกคน เป็นเพราะอะไรนะคะอันนี้ไม่ไม่รู้สาเหตุนะคะแต่ปูก็เป็นขอบคุณมากๆครูปูฝันดีนะคะฝันดีค่ะคุณมณี เอ่อรอค่ะเพราะของปูก็เป็นสมมุติบางทีสามวันมันหายเดี๋ยวมันก็มาอีกนะคะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ TikTok อ่ะเขา มีคนเข้ามาเล่นเยอะมากเพราะฉะนั้นฟังก์ชันต่างๆของเขานะคะก็จะจะเพี้ยนจะรวนบ้างพอสมควรนะคะ เราอาจจะไปรายงานปัญหาก็ได้อันนี้ปูถามพี่แอดมินไปแล้วเขาก็บอกว่าก็คือต้องรอบางครั้งนะคะเขาอาจจะคิดว่า ไอ ดี ของเรามันไม่เหมาะสมที่จะมีปุ่มนี้เขาก็จะเอาออกเอาเข้าเป็นเรื่องปกตินะคะถ้าเราจะไปรายงานก็ได้รายงานการที่เขาเรียกอะไรนะ เรา ไม่มีปุ่มดูคลิปอะค่ะ มันมีปุ่มให้รายงาน ให้ไปรายงานตรงนี้ ขอบคุณมากๆครับ ขอตัวก่อนครับ ได้ค่ะคุณมูฮัมหมัดเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วปูจะทักไปนะคะ ไม่ใช่ความผิดเราใช่ไหมครับ ไม่ใช่ค่ะ เพราะปูก็เป็นเหมือนกัน บางทีสามวันเดี๋ยวมันก็มา บางทีก็หลายๆวันเดี๋ยวมันก็มาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ปูไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากจากเราเราด้วยที่ยังไม่มีคุณสมบัติครบแล้วเขาก็เอาออกหรือว่าแอปมันรวนนะคะ ฝันดีค่ะทุกท่านพี่แหววพารวยมาไปนอนก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อยู่กันตั้งแต่ต้นไลฟ์ยันจบไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ตอนนี้กลับบ้านได้นะคะ กลับบ้านได้ไลฟ์จบแล้วนะคะ การแสดงจบแล้วค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการเคาะหัวใจนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดใช้คำพูดอะไรที่มันรุนแรงไปหยาบคายไปหรืออะไรก็แล้วแต่ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกๆคนที่ให้มาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะนะคะ ใครสนใจลงคอร์สนะคะ ยังเหลือเวลาอีกสองวันนะคะ ที่เราจะได้มาเจอกัน ราตรีสวัสดิ์ค่ะคุณแก้ว อ่าราตรีสวัสดิ์นะคะ คุณแก้วราตรีสวัสดิ์ทุกคนด้วย สวัสดีมีความสุขครับ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณ คนคุณคุณพีชนะคะ TikTok โอเค ขอบคุณครับครู ขอบคุณค่ะน้าเหลิมเนี่ยฝันดีครับครูและพี่แอดมิน ฝันดีทุกคนนะคะ อุ้ยพ่อเข้ามา พ่อจะนอนแล้ว พ่อมาดูว่า เอ๊ะทำไมยังไม่หลับไม่นอนกันอีกนะคะ จบไลฟ์แล้วค่ะพ่อ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายทุกคน ใครสนใจจะลงเรียนก็จิ้มไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ยังให้เวลาให้ราคาเดิม เพราะว่ามีคนถามบอกว่าครูขา หนูขอราคาเดิมได้ไหมอ่ะอ่ะราคาเดิมจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเลยแล้วกัน จริงๆตั้งใจขึ้นราคาเป็นที่ห้าร้อยเก้าสิบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณเพนใช่ไหมคุณพีชใช่ไหมคะ ขอบคุณกับครูยินดีค่ะ ฝันดีค่ะ โอเค ฝันดีค่ะ คุณ ดี วาย เอฟ เจ ที นะคะ ฝันดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ